สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้แพรวๆกับน้องซันเนี่ย งานค่อนข้างที่จะปังนะครับ ปังมากๆ จุดพลุฉลองเลยนะปังตลอดเดี๋ยวลิปแมทก็ขายดี และตอนนี้ก็ขายดีแล้วนะครับ ถือว่าออเดอร์สั่งจองเนี่ย ทะลุเป้าหมายนะครับ เก่ง ต้องยอมรับนะฮะว่าชีเป็นคนเก่ง ชีเสิร์ฟชีป้อน ชีตบ <laughs> ใช่นะครับ ไม่ใช่นะชีไม่ได้ตบนะครับ แล้วก็ตบมุกโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไปแสดงบนเวทีกับน้องซันนะเนาะเออก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้างเป็นธรรมดา การแสดงยอดเยี่ยมนะครับ การขายสินค้าก็ถือว่าเป็นการ ขายที่อยู่ในเกณฑ์พอดี ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป อยู่ในจุดที่พอดีพอเหมาะพอควรนะครับ ไม่พาดพิงไม่ ไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรมากมายนะ ยุ่งอย่างเดียวคือยุ่งกับสินค้า แล้วก็ชี้เป้าหมายไปที่ สินค้ากับผลิตภัณฑ์ที่ออกวางจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีท็อกไม่ว่าจะเป็นลิปแมทนะฮะ ของกินบอกเลยว่า เดี๋ยวมันไม่ใช่มีแค่จุดแค่ตรงนี้นะฮะ มันไม่ได้จบสิ้นแค่ตรงนี้ แต่มันจะมีต่อไปอีก นะครับ มีต่อไปแน่นอนนะ ถ้า แพรวพราวกับซันยังยึดหลักการทำมาหากินอย่างสุจริตชน และดิวขอส่งเสริมเลยนะฮะนะครับ บอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ใช่ คนที่ไปคอยติดตามถือกระเป๋าหรือคนดูแลศิลปินอะไรแต่ตามแต่แต่อย่างใดนะฮะแต่เราเป็นคนที่สามารถที่จะส่งเสริมได้ ผู้ชมทางบ้านที่ไม่ได้ไปดูแพรวๆกับน้องซันเนี่ยก็สามารถส่งเสริมที่บ้านได้นะครับ พลังงานพลังงานดีออกไป พลังบวกออกไป เป็นการส่งเสริมที่ดีมากๆ ศิลปินสัมผัสได้ศิลปินเขารับรู้ แค่คุณไม่ไปว่าเขาไปใส่ร้ายเขาคุณอยู่ในจุดของคุณนะครับ การที่คุณมีจิตใจที่ไม่อคติและ ให้พลังบวกกับศิลปินนะครับ จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น ชีวิตคนเนี่ยเวลามีความสุขมากๆเนี่ยมันเริ่มจากมี ความคิดที่เป็นบวกนะครับนะ ความคิดติดลบไม่เอาไม่โอเค แต่ถ้าความคิดเป็นบวก มองโลกในแง่ดีแล้วชื่นชมคนอื่นบ้างหัดชื่นชมคนอื่นอย่าอคติ เปลี่ยนได้ครับมันเปลี่ยนกันได้ของแบบนี้สำหรับคนที่คิดไม่ดีเนาะสำหรับคนที่มีใจอคติอยู่ มันเปลี่ยนแปลงกันได้ในเรื่องของแนวความคิดนะครับ เราโฟกัสไปที่ ความขยันของเขา ไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องราวอะไรที่มันผิดพลาดมานะให้เรามองที่ปัจจุบัน โฟกัสไปที่การขายสินค้า การทำมาหากินนะ ติดตามได้แต่ตัวเราเองผู้ติดตามเนาะในฐานะผู้ติดตามก็ต้องทำมาหากินด้วยเรียกได้ว่าเป็นการทำมาหากินแบบอ่าเป็นคนของสาธารณชนเนี่ยคือ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่สร้าง inspiration ให้กับ น้องใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเนี่ยแอดดิว่าดีมากๆเลยนะทำให้คนที่ไม่เคยค้าขายเนี่ยได้ลิ้มลองรสชาติของพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะแพรวพราวเนี่ยกับน้องซันเนี่ยนะครับ เขาก็ทำให้เห็นว่าเออนอกจากการแสดงนอกจากการ entertain บนเวที ก็มีเรื่องของการค้าขายเข้ามา ซึมซับตรงนี้นะฮะก็ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าการดูคน ดีกว่าไปใส่ร้าย นะครับ ล่าสุดก็มาหาว่าแพรวพราวเนี่ยจ้างน้องซัน มาเป็นแฟน <laughs> ตลก โอ้ยนอตลกจริงๆเลยใครมันเป็นคนคิดเนี่ยข่าวไม่ได้กรองนะว่ากันไป เราสื่อต่างๆก็เอามาทำข่าวนะครับไม่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีใครที่ไปจ้างคนมาเป็นแฟน เพราะว่าแพรวพราวตัวจริงสวยขนาดนั้น ตัวจริงก็สวยขนาดนั้นใครจะมาจ้างใครเป็นแฟนไม่มีหรอก มันไม่มีหรอก นอกจากว่าละครคุณดูละครมากเกินไปหรือเปล่านะฮะ ละครอ่ะมันสอนคนฉะนั้นเนี่ยอย่าอินกับมันเยอะ ชีวิตจริงเนี่ยแค่เขาคู่กันแค่เขาแสดงบนเวทีแล้วทุกคนฟินทุกคนมีความสุขศิลปินเขาก็โอเคแล้ว นะครับไม่ต้องไปจ้างให้เสียเงินมีแต่คนโง่แหละจ้างเออคิดกันได้เนาะ <laughs> นะครับช่างมันเถอะเรื่องของเรื่องก็คือปล่อยวางแล้วก็เสพ ผลงานของศิลปินอย่างมีสตินะครับและใครที่ยังไม่เคยซื้อลิปแมทยังไม่เคยซื้อสินค้าของแพรวซัน ก็ลองดูได้ รับรองครับ ท่านผู้ชมจะติดใจนะครับ <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ